สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพามาทำอะไรกันนะคะ
วันนี้เราจะมาดูที่ดินที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองนะคะ เป็นที่ที่มีวิว เรียกว่าก็สวยมากค่ะ เป็นวิวเขาเลย
ใช่ค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูถนนในโครงการก่อนนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะ ถนนหน้ากว้าง 6 เมตรค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าปากทางนะคะ เราก็เดินเข้ามาได้เลยค่ะ
พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นดินดีเป็นดินดำค่ะ สามารถเพาะปลูกได้นะคะละแวกนั้นก็มีการปลูกต้นไม้ เช่นตรงนี้จะเป็นต้นมะละกอค่ะ ลูกขึ้นดกมากๆเลยนะคะ แถวนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเริ่มมาปลูกบ้านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเหงาค่ะ ต้องบอกว่าดินบริเวณนี้นะคะ แน่นแล้วทุกแปลงค่ะ แต่ที่ทุกคนเห็นว่ามีหญ้าขึ้นเยอะเนี่ย ก็เพราะว่ามันฝนตกเนาะช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราถางออกไปเนี่ย ก็คือสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะค่อนข้างร่มรื่น มีลมตึงตลอดเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่ดินบริเวณนี้จะใกล้เคียงกับสถานที่ท่องเที่ยววัดเขาดีสลัก มีตลาดน้อยดอนคาตอนเย็น ใกล้โรงพยาบาลส่วนตำบลดอนคา ใกล้โลตัสอู่ทอง แล้วก็ใกล้หอนาฬิกาอู่ทองค่ะ ถ้าเกิดว่าขับรถมาจากกรุงเทพนะคะ หรือว่าปริมณฑลเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าที่ของเราแล้วนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้วิวดีมากๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามองจากจุดนี้ ไปด้านหน้าเนี่ย เราก็จะเห็นวิวภูเขาค่ะ ตรงหน้าบ้านของเราเลย เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะ สีขาวๆตรงนั้นคือวัดเขาดีสลักนั่นเองค่ะ ตรงนี้ที่คุณแม่กำลังชี้ๆอยู่นะคะ ก็จะเป็นอาณาบริเวณของพื้นที่1ไร่ค่ะ
หน้ากว้างของที่ดินนะคะ จากเสาเขียว เสาเขียวคือเสาอยู่ที่ติดใกล้ๆกับเสาไฟฟ้านะคะ ที่มีธงสีเขียวปักนะคะ จนมาถึงลากมาเรื่อยๆ จนถึงธงสีเขียวอีกอันหนึ่ง อันนี้คือที่ดิน1ไร่นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 40 ตารางเมตร
สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพักต่างอากาศ อยากทำบ้านสวนนะคะ หรือว่าอยากสร้างบ้านไว้ยามเกษียณนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่อยากแนะนำให้จริงๆค่ะ เพราะว่าวิวสวย ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ไม่เปลี่ยวนะคะ มีน้ำไฟเข้าถึงหมดแล้วค่ะ สามารถสร้างบ้านแล้วก็พร้อมที่จะอยู่ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นผลผลิตนะคะที่ขึ้นอยู่ตามระแวกนั้นที่เพื่อนบ้านปลูกกันนะคะ ก็จะมีต้นมะละกอค่ะ เห็นไหมคะว่าลูกขึ้นดกมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่ดิน 1 ไร่แปลงนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ 380,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะผ่อนก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ สุดท้ายนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมที่ดินสวยๆ และหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้พาทุกท่านไปชมที่ดินแปลงสวยๆอีกค่ะ